สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่การฝึกสุดพิเศษเลยนะครับ ที่จะเปลี่ยนพวกเราทุกคนเนี่ยให้กลายเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ไม่ใช่ที่ไหนไกลนะ แต่เป็นซุปเปอร์ฮีโร่ในบ้านของเราเองนี่แหละ เอาละครับคำถามแรกเลย อยากเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ประจำบ้านกันไหม ถ้าคำตอบคือ อยากสิ งั้นก็เตรียมตัวให้พร้อมเลยนะ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยภารกิจแรกกันเลย โอเคครับ มาเริ่มกันเลย ด่านแรกของการฝึกฮีโร่ของเรานะครับ ก็คือการฝึกฝนพลังวิเศษส่วนตัวของเรานี่แหละ เพราะว่าฮีโร่ที่เก่งๆทุกคนเลยนะ เขาจะเริ่มต้นจากการดูแลจัดการเรื่องของตัวเองให้ดีเยี่ยมก่อนเสมอ แล้วพลังส่วนตัวที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันล่ะ ก็คือการดูแลของใช้ส่วนตัวของเรานั่นเองครับ ของใช้ส่วนตัวก็คือของที่เราใช้คนเดียวเลยนะ ไม่ใช้ปนกับคนอื่น อย่างเช่น แปรงสีฟัน สบู่ หรือว่ารองเท้าของเราเอง การดูแลของพวกนี้ให้ดีเนี่ย มันก็เหมือนกับการดูแลอาวุธคู่กายของฮีโร่เลยล่ะครับสำคัญมาก ทีนี้มาดูท่าไม้ตายแรกกันดีกว่า นั่นก็คือท่าไม้ตายจัดการข้าวของ บอกเลยว่ามีแค่ 3 ขั้นตอนง่ายๆ เท่านั้นเองครับ คือ 1. แยกประเภท 2. ทำความสะอาด และ 3. วางเข้าที่ให้เรียบร้อย อย่างเช่น รองเท้าเนี่ย ก่อนจะเก็บก็เคาะฝุ่นออกซะก่อน แล้วก็วางบนชั้นให้เป็นคู่ๆ เป็นระเบียบเรียบร้อย แค่นี้เอง บ้านก็จะสะอาด แถมยังหยิบใช้ง่ายด้วยนะ พลังต่อไปคือการแต่งตัวเองให้พร้อมออกไปปฏิบัติภารกิจเริ่มจาก เช็คก่อนเลยว่าเสื้อผ้าสะอาดไหม แล้วก็ไม่ได้ใส่กลับด้านนะ จากนั้นก็ใส่ชุดชั้นใน เสื้อ แล้วตามด้วยกางเกงหรือกระโปรง และที่สำคัญมากๆๆๆเลยก็คือ การเลือกชุดให้เหมาะกับอากาศ ถูกไหมครับ ถ้าฝนตกเนี่ยก็ควรจะมีเสื้อกันฝน ถ้าอากาศร้อนก็ใส่เสื้อผ้าที่มันระบายอากาศได้ดีๆ เราจะได้สบายตัวตลอดทั้งวันเลยครับ เอาละครับ ตอนนี้พลังส่วนตัวของเราเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นแล้วนะ ก็ถึงเวลา level up ไปสู่ภารกิจที่ใหญ่ขึ้น นั่นก็คือการใช้พลังของเราช่วยเหลือทีม ซึ่งทีมที่ว่านี้ก็คือครอบครัวของเรานั่นเอง ภารกิจแรกของทีมเราก็คือ ปฏิบัติการปราบฝุ่นใช่แล้วครับ การกวาดบ้านให้สะอาดเนี่ยถือเป็นภารกิจที่สำคัญมากๆเลยนะ เพราะมันจะทำให้บ้านของเราน่าอยู่ แล้วทุกคนในบ้านก็จะมีความสุขไปด้วยกันครับ แล้วจะกวาดบ้านยังไงให้เหมือนมือโปรล่ะ ไม่ยากเลยครับ เทคนิคก็คือ ให้เริ่มกวาดจากมุมห้องหรือใต้โต๊ะออกมาก่อนเลย แล้วค่อยๆ กวาดออกมาที่โล่งๆนะครับ ที่สำคัญเลยนะ ต้องกวาดไปในทิศทางเดียวกันเสมอทำไมรู้ไหมครับ เพราะฝุ่นมันจะได้มารวมกันเป็นกอง ไม่ฟุ้งกระจายไปทั่วยังไงล่ะ ภารกิจต่อไป ปราบปีศาจอ่างล้างจาน แหม หลังจากที่เราทานข้าวเสร็จก็จะมีจานชามกองโตอยู่ในอ่างใช่ไหมครับ นี่แหละครับ คือภารกิจของฮีโร่อย่างเราที่ต้องไปจัดการมัน มาดูคาถา 5 ขั้นตอนง่ายๆ ในการปราบเจ้าปีศาจนี้กัน 1. กวาดเศษอาหารทิ้งให้หมดก่อนเลย 2. ล้างด้วยน้ำเปล่าไปหนึ่งรอบ 3. ใช้ฟองน้ำกับน้ำยาล้างจานขัดให้ทั่วเลยนะ 4. ล้างน้ำเปล่าอีกครั้ง ล้างจนมันไม่ลื่นมือแล้ว และสุดท้ายขั้นที่ 5 คว่ำจานในที่ที่ลมพัดผ่านได้สะดวกสะดวก จานจะได้แห้งไวแล้วก็สะอาดเอี่ยมเลยครับ การเป็นฮีโร่เนี่ยไม่ได้มีแค่การใช้พลังบู๊อย่างเดียวนะครับ แต่ยังรวมถึงการสื่อสารและการทำงานร่วมกับทีมด้วย มาเรามาดูรหัสลับของทีมซูเปอร์ฮีโร่กันดีกว่า ว่าฮีโร่ตัวจริงเนี่ยเขาทำงานร่วมกันยังไง รหัสลับคำแรกง่ายมากเลยคือคำว่า ขอบคุณครับ นี่แหละคำพูดวิเศษที่ต้องใช้เสมอเลยนะ เมื่อมีคนมาช่วยเหลือเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็ก ๆ น้อยๆ หรือเรื่องใหญ่ก็ตาม การขอบคุณเนี่ยจะทำให้ทุกคนรู้สึกดีมากๆเลยครับ จริงไหม และรหัสลับคำที่ 2 ก็คือ ขอโทษครับ ฮีโร่ทุกคนก็ทำผิดพลาดกันได้เป็นเรื่องธรรมดา แต่ฮีโร่ที่กล้าหาญจริง ๆ คือคนที่กล้ายอมรับผิด แล้วก็กล่าวคำขอโทษเมื่อทำอะไรผิดพลาดไป นี่แหละคือความกล้าหาญที่แท้จริง และนี่ก็คือกฎเหล็กของทีมฮีโร่ประจำบ้านเราเลยนะครับ คือต้องพูดจาสุภาพ มีน้ำใจต่อกัน รับผิดชอบหน้าที่ของตัวเอง แล้วก็รู้จักแบ่งเบาภาระซึ่งกันและกัน การทำตามกฎง่าย ๆ เหล่านี้ จะทำให้บ้านของเรากลายเป็นฐานทัพที่มีแต่ความสุขของจริงเลยครับ ยอดเยี่ยมไปเลย โอ้โห ตอนนี้เราได้เรียนรู้พลังใหม่ ๆ ไปเยอะมากเลยนะ ถึงเวลามาสรุปพลังและเครื่องมือทั้งหมดของฮีโร่ประจำบ้านกันแล้วล่ะครับ ว่ามีอะไรกันบ้าง เรามาทบทวนเครื่องมือในคลังอาวุธของฮีโร่กันหน่อยดีกว่า ในตารางนี้ก็จะเห็นเลยนะครับว่า แต่ละภารกิจเนี่ยก็มีเครื่องมือที่ต้องใช้แตกต่างกันไป ตั้งแต่ของใช้ส่วนตัว เสื้อผ้า ไปจนถึงไม้กวาดแล้วก็น้ำยาล้างจาน ทั้งหมดนี้แหละครับ คือพลังที่เราได้ฝึกฝนกันมาในวันนี้ สุดยอดเลย เอาล่ะเหล่าซูเปอร์ฮีโร่การฝึกของเราจบลงแล้ว แต่ภารกิจที่แท้จริงในบ้านเพิ่งจะเริ่มต้น ลองมองไปรอบๆตัวสิครับ เห็นไหม ภารกิจต่อไปกำลังรอทุกคนอยู่ เริ่มปฏิบัติการได้เลย